เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
YP สวัสดีครับเดี๋ยวผมมาชี้เป้ารถสวยๆให้ชมหรือซื้อเล็กใช้นะครับวันนี้ Toyota นะครับ Toyota Corolla ปี สองพันสิบสาม ครับสภาพกิ๊บๆเลย สีสันเงาฉ่ำมีชุดแต่งรอบคันตัว G ครับ กับราคาเพียง หกหมื่นเก้าพัน บาทนั่นเอง เครื่องดูโอเกียร์ออโต้ครับคันนี้ หกหมื่นเก้าพัน บาทไปขับเที่ยวขับโชว์ได้เลยครับรอๆแอร์เย็นช่วงล่างแน่นนะครับ เล่มเอกสารครบ ภายในสะอาดสมบูรณ์ เกียร์ออโต้กระจกไฟฟ้าแผงคอนโซลไม่แตกหักไม่ชำรุด เบาะหนังฟูๆครับไม่ขาด ทางข้างหน้าข้างหลังนะครับ ภาษีก็ปีหน้านะครับ หกเก้า ใช้กันอีกยาวๆ ใช้สองระบบนะครับคันนี้ทั้งน้ำมันและ แอล พี จี ครับ ขออภัยเป็น เอ็น จี วี นะครับ น้ำมันกับแก๊ส เอ็น จี วี รถปี สองพันสิบสาม แท้ครับ เลขเพจตรงตามเล่ม หน้าเดิมหลังเดิมครับเบาะดีๆ ไม่มีชนหนัก ราคานี้ต้องแจ้งกันไว้ก่อนนะครับ ว่าเคยวิ่งแท็กซี่มาก่อนครับ ถ้าเป็นรถบ้านก็เหยียบ สองแสน นะครับ ไม่ได้ราคานี้แน่ปี สองพันสิบสาม แต่คันนี้ หกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเอง สนใจก็สายตรงถึงผู้ขายได้เลย คลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจไว้ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ